สวัสดีจ้า วันนี้จะพาทุกคนมาร้านส้มตำ เจอร้านนี้คือไม่ถ่ายไม่ได้ ไม่บอกไม่ได้นะจ๊ะ เพราะมันหรอยมาก ชื่อร้านส้มตำหรอยยักหลัง พิกัดชิงโคหรือลาเมียว เข้าซอยระหว่างปั๊มแก๊สกับเซเว่น แต่จะอยู่ในซอยถนนประชารวมใจนะจ๊ะ วันนี้เราก็ได้สั่งเป็นตำซั่วปลาร้านะจ๊ะ เข้ามาลักยอบเลยแม่ค้าทำก่อน ใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ต่อไปก็คน คน คนให้เข้ากัน ถึงกับใส่มะเขือเปราะ เขาเรียกมะเขือเปราะไหมนี่ แล้วก็คน คน คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่เส้น แล้วก็คน คน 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 คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็จัดใส่จาน หาย พอเห็นถึงเปรี้ยวปาก อันนี้ก็จะเป็นเมนูเพิ่มเติมที่เราได้สั่งนะ ส้มตำปูปลาร้า แกงเห็ด ถึงกับข้าวผัด แล้วก็ตามภาพเลยจ้า พอเห็นถึงกับเปรี้ยวปากกันรอยากกันละ ไปแล้วว่ากันนั้น ต่อไปนะก็จะเป็นโซนเครื่องดื่ม มีทั้งน้ำอัดลมแล้วก็น้ำหวาน น้ำหวานถุงละ 10 บาทเท่านั้น นี่เลยมีหลากหลายเครื่องดื่มให้เลือกเลยจ้า ต่อไปก็จะเป็นหนมวุ้นนะ ใครที่เป็นสายหนมวุ้นขนุนนะ บอกเลยว่าอร่อยมากเลย ถ้วยละ 10 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะจ๊ะ แวะมาได้เลยที่ร้านส้มตำหรอยยักหลังนะจ๊ะ อยู่แถวลาเมียว ราคาก็ถูก อาหารก็อร่อย บอกเลยว่าดีเยี่ยม ถ้าใครไปก็อย่าลืมมาชวนมั่งนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า